สวัสดีครับ ก๊อบแก๊บครับ วันนี้อยากกินผัดปลากระป๋องใส่ผักคะน้าครับ ก็เลยมาทำกินกันดีกว่าครับ อันดับแรกใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ น้ำมันหมูครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับ น้ำมันอะไรอยู่ในขวดโค้ก น้ำมันหมูครับ ซื้อมา 40 บาท เต็มๆเลย ใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับ ว่าแล้วนะครับ ก็พริกกระเทียมที่ตำไว้นะครับ อันนี้ตำแหลกบ้างไม่แหลกบ้าง อันนี้แล้วแต่ใจศรัทธาเลยเนาะ ใครชอบแบบไหนก็ทำไปแบบนั้นแหละ ก๊อบแก๊บถนัดแค่นี้ ก็ทำแค่นี้แหละ <laughs> คั่วให้หอมๆนะครับ ใส่น้ำมันหมูนี่ก็จะหอม หอมไปอีกแบบหนึ่ง ตามด้วยปลากระป๋องนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ วันนี้ใช้ 6 แม่ครัวนะครับ ใส่ปลากระป๋องลงไปนะครับ ก็ตามด้วยผักเลยนะครับ นี่ครับ ผักคะน้า 1 กำ ซื้อมา 5 บาทครับ มาแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ อันนี้นี่ก็ผัดไม่ยากนะครับ ก็ผัดทั่วไปนี่แหละเนาะ ก็ผัดพอให้ผักสลดนะครับ แล้วเราก็มาปรุงรสกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ น้ำมันหอยมาก่อนเลย ซอสฝาเขียวครับ ตามไป ใส่พอหอมๆนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ปลากระป๋องเขาก็อร่อยอยู่แล้ว ผงชูรสครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับทุกคน ก็ก๊อบแก๊บใส่น้ำตาลลงไปครับ ปรุงรสเท่านี้ครับ กินได้แล้ว ทำง่ายมาก เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ทำกันแค่นี้ แล้วเราไปจัดใส่จานกันครับ และนี่เลยครับ เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ น่ากินไหมทุกคน ก็ฝีมือเท่านี้ ทำได้เท่านี้ อร่อยเท่านี้แหละ อร่อยนะ ลองทำดูก็ได้นะ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจในก๊อบแก๊บก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆ ช่วงนี้เริ่มมีเวลาทำวิดีโอแล้วแหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย